อ๋อ ผมชื่อนัวสตาเจีย เป็นลูกชายคนที่3ของขุนนาง หลังจากจบสถาบันจัสปา ผมก็เลือกที่จะทำงานแทนการเรียนต่อ ถึงจะเพิ่งเริ่มงานวันนี้เป็นวันแรกก็เถอะ ท่านพ่อ ท่านแม่ เกิดอะไรขึ้นนะครับ เรื่องหอสมุดที่แกจะไปทำงานน่ะ ครับ ก็ที่เพิ่งเริ่มงานในวันนี้ไงครับ จริงๆแล้วมีลูกชายของวิสคาเข้ามาแทรกแทน ทำให้แกถูกคัดออกไปน่ะ สังคมของขุนนางถึงจะเป็นขุนนาง แต่ตระกูลสตาเจียเป็นแค่บารอนเนต ขุนนางยากจนที่ไม่อาจขัดขืนขุนนางระดับสูงกว่าได้ เงยหน้าขึ้นเถอะครับ ท่านพ่อ ผมจะโกรธเคืองท่านพ่อได้ยังไงกัน เนอะ เคืองกันอยู่ชัดๆเลยเนี่ย จะว่าไป ผมควรทำยังไงต่อดีนะ ไอ้แก่เอ้ย ไม่สิ ท่านพ่อ เมื่อกี้เรียกว่าตาแก่ใช่ไหม เรียกกันชัดๆ ได้ยินเต็มสองหูเลยนะไม่ซาน
หนูไม่ยอมรับหรอกค่ะ คนที่แย่งงานของท่านพี่ไปคือใครกันคะ หนูจะตามไปคุยถึงบ้านเอง
พี่ขอรับแค่ความรู้สึกก็พอนะอลิส อีกฝ่ายเป็นถึงลูกชายของวิสเคาท์เชียวนะ
แต่ว่าแบบนี้ท่านพี่ก็น่าสงสารแย่สิคะ เอางี้เป็นไงคะ ลองไปสอบที่โรงเรียนวีรชนแทนไหม
โรงเรียนวีรชนงั้นเหรอ โรงเรียนวีรชน หากจบจะเป็นนักล่ามอนสเตอร์ หรืออัศวินในราชสำนักได้ โดยไม่จำเป็นต้องห่วงเรื่องอาชีพของตัวเอง อย่างพี่คงสอบไม่ผ่านหรอกนะ
ลองดูสักตั้งเถอะค่ะ หากไม่ผ่านจริงๆ หนูจะเลี้ยงพี่เองค่ะ
เออ เออ